นะอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะคดีของคุณจรนี่เราได้ประโยชน์คืออย่าไปยุ่งเกี่ยว ถึงแม้มันจะมีราคาถูก อย่าไปยุ่งเกี่ยว พอไปยุ่งเกี่ยวแล้วมันก็จะเกิดกรณีเหมือนคุณจอนนี่เนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับว่าเนี่ยมันก็วุ่นวาย คุณจอนนี่แกก็รวยอยู่แล้วรวยมหาศาลนะมีธุรกิจมากมายก่ายกองนะครับเยอะแยะมากมายดูจากข่าวเนี่ยแกร่ำรวยแต่ไม่รู้รวยจริงหรือเปล่าอะไรไม่รู้แต่ว่าร่ำรวยมหาศาลแล้วอย่าไปยุ่งกับที่ดินพวกนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ความรู้เพราะการเข้าไปยุ่งเนี่ย นะครับมันมีความเสี่ยงทางกฎหมายอย่างคุณกรณีจอนนี่ท่านอธิบดีบอกว่าอะไรหนึ่งไม่ได้เป็นสมาชิก ของอะไรนิคมสร้างตนเอง สอง นะที่ดินดังกล่าวอยู่ในเขตที่เขากันไว้เป็นเขตป่าไม้ส่วนกลาง นะครับมันเขตป่าไม้ก็เข้าจะไปปลูกสร้างไปครอบครองไปทำประโยชน์ไม่ได้สาม ไม่เคยมีการขออนุญาต จากกรม นะครับนะจากกรมไม่เคยมี การขออนุญาตจากกรม นะครับเนี่ยนะฮะ และไม่เคยมีการออกเอกสารนค.1ให้เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ได้ และก็ไม่มีการออกเอกสารนค.3นะว่า ทำประโยชน์มาแล้วครบ5ปีและยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกโฉนด นะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย นะอย่างกรณีของคุณจอห์นนี่เนี่ยท่านอธิบดีก็บอกว่าเขายังไม่ได้เป็นสมาชิก นะเขาไม่เคยได้รับอนุญาตจากกรม เพราะฉะนั้นสรุปแล้วไง เท่ากับว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด นะไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดเข้าใจนะครับ พอไม่เข้าหลักเกณฑ์แล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะครอบครองจะใช้ประโยชน์ ท่านอธิบดีพูดชัดอะนะฮะ ส่วนการกระทำของคุณจอห์นนี่จะมีความผิดหรือไม่อันนี้ผมไม่วิจารณ์นะเพราะว่าเรามาให้ความรู้ทางกฎหมายเราไม่ใช่ไปพิพากษาว่าเขาทำผิด เพราะฉะนั้น พอมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายแล้วเนี่ย นะมันก็คือการกระทำที่ท่านอธิบดีบอกมันก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ไม่ได้เป็นสมาชิกและต่อมาท่านอธิบดีบอกการจะเป็นสมาชิกของ นิคมสร้างตนเองเนี่ยหนึ่งต้องเป็นคนประเภทชาวบ้าน ยากจน นะแล้วก็เจตนารมณ์ของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนิคมสร้างตนเองคืออะไรครับการเกษตร และปศุสัตว์มีสองอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นสมาชิกของการนิคมเนี่ยที่อุบลราชธานีตามที่เป็นข่าวได้เนี่ยฟังท่านอธิบดีพูดแล้วผมขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านด้วยความเคารพพี่น้องทั้งหลาย ก็คือหนึ่งต้องยากจน นะครับยากจนไม่มีที่ทำกิน นะหรือมีที่ดินก็น้อย นะจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐยากจน นะครับนะแล้วก็เป็นเกษตรกรแล้วก็ปศุสัตว์ก็คือปลูกข้าวทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงควายเลี้ยงอะไรพวกเนี้ย เลี้ยงควายอ่ะ เลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย นะครับ นะก็คือหนึ่งต้องยากจนแล้วก็เดือดร้อนจำเป็นต้องพึ่งรัฐอ่ะ นะ ก็เลยต้องเอาที่ดินของรัฐไปทำประโยชน์ นะครับ คราวนี้ถ้า ผู้ดำเนินรายการเนี่ยอย่างคุณหนุ่มกรรชัยก็ถามชัดนะแล้วไอ้ทำรีสอร์ทเนี่ยมันใช่การเกษตรมั้ยมันไม่ใช่ การทำรีสอร์ทมันคือการอะไรการทำธุรกิจที่มุ่งการค้าหากำไร การเกษตรก็ปลูกข้าวปลูกอะไรต่างๆเนี่ยปลูกมันปลูก กล้วยปลูกอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเกษตร ปศุสัตว์ก็เลี้ยงควาย นะครับนะก็ปรากฏว่าคุณจอนนี่ก็ไม่ได้ทำการเกษตรสวัสดีครับท่าน อาจารย์ดร.สมพรนะครับท่านทนายความแวะมาเยี่ยมขอบคุณครับครับพี่ครับ เพราะฉะนั้นกรณีของคุณจอนนี่ก็ไม่ใช่ลักษณะตามที่กฎหมายกำหนดฟังจากอธิบดีพูดนะว่าหนึ่งไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่ได้เป็นคนยากจนเพราะคุณจอนนี่เป็นคนรวย นะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพราะแกก็บอกเราแกรวยนะครับว่ามีโอ้โหธุรกิจเยอะ โอ้โหสารพัดเลยถ้าสถานมีอะไรร้านอาหารรีสอร์ทนะธุรกิจเพลงอะไรโอ้โหเยอะแยะผมดูนะเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ย นะฟังจากที่ท่านอธิบดีพูดแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าคุณจอนนี่เนี่ยจะมีคุณสมบัติไหม นะครับฟังแล้วเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรต่างๆนะครับไปศาลก็นะไปหาหน้าบัลลังก์ก็บอกคดีเรามาแล้ว นะครับไม่มีทนายก็อยากให้ศาลแต่งตั้งก็บอกศาล นะอยากจะมีทนายอะไรต่างๆยากจนข้นแค้น นะคดีเงินกู้คดีค้ำประกันเช่าซื้ออะไรต่างๆก็บัตรเครดิตบัตรเงินด่วนก็อยากจะไกล่เกลี่ยเขาก็ส่งไปที่ศูนย์ไกล่เกลี่ย นะครับเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเวลาไปศาลก็โทรศัพท์มาหาทีมงานอาจารย์เดย์ก็จะให้คำแนะนำนะครับว่าต้องทำ1 2 3นะครับอะไรถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปประนีประนอมยอมความเพราะทำยอมไปแล้วมันจะทำให้เราเสียสิทธิ์อันนี้คือให้ความรู้ต่อกฎหมายนะ อย่างวันจันทร์นี่คดีอาญาเยอะศาลอาญานั่นคดีบัญชีม้า ยาเสพติดฟอกเงินครับ นะถ้าท่านไม่ได้ฟอก <coughs> นะท่านก็สู้ แนวทางการต่อสู้คดีฟอกเงินก็คือหนึ่งขาดเจตนาสำคัญผิด นะไม่รู้ว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาผิดกฎหมายก็ต้องมีพยานหลักฐานมาชี้แจงแสดงต่อศาลอันนี้เขาเรียกการต่อสู้คดีฟอกเงินบัญชีม้าก็เหมือนกัน หลักในการต่อสู้คดีอาญาก็ยึดมาตรา 59 นะบุคคลจะต้องรับผิดทางอาญาต่อเมื่อกระทำโดยเจตนาถ้าไม่ได้กระทำโดยเจตนาก็ไม่ต้องรับผิดอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับยามเช้านะแต่ใครจะไปศาลไปโรงพักมีได้รับหมายเรียกก็ต้องไปถ้าไม่ไปก็ต้องแจ้งเหตุขัดข้อง ไปไม่ได้เพราะอะไรเจ็บป่วยติดธุระไม่มีเงินค่ารถอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะเราถ้าไม่ไปเดี๋ยวก็จะออกหมายจับ นะ ออกหมายจับก็ต้องประกันตัวแต่ถ้าไปตามหมายเรียกก็ไม่ต้องประกันตัวเพราะนั้นใครได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกก็นะโทรศัพท์มานะพูดคุยกับทีมงานก็จะได้ให้คำแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไง นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องเอากัญชา ไปผสมกับเยลลี่เด็ก2 ขวบกินแล้วได้รับอันตรายอันนี้ก็ต้องระวัง นะครับเรื่องกัญชานี่เรื่องใหญ่นะครับผสมนู่นผสมนี่เด็กกินเข้าไปจะ กระทบต่อร่างกายอนามัยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ต้องระวังเรื่องกัญชา ก็ กัญชาก็สมัยอนุทินมายกเลิกก็สมัยสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับก็ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วใครต้องรับผิดชอบบ้างนักธุรกิจที่เสียหายก็ลองไปปรึกษาหารือดูว่าจะฟ้องหน่วยงานรัฐได้ไหม อยู่ดีๆบอกว่ากัญชาเสรีขายได้ ทำไมทำมาเอากลับไปเป็นยาเสพติดอีกแล้ว นะเราก็ไปปรึกษาทนายความถ้าเราเสียหายเราก็ฟ้องร้องหน่วยงานรัฐ ทำงานไม่รอบคอบประกาศมาให้มีใบอนุญาต เอากัญชาไปขายได้เอาทำไมทำมาเอา พอภูมิใจไทยถอนตัวเพื่อไทยก็เป็นไง นะครับออกประกาศเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นยาเสพติดอะไรนะต้องเพื่อการแพทย์อะไรเงี้ย ใครได้รับความเสียหายก็ลองไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน เอาไงดีวะ นะจะฟ้องร้องได้ไหมอะไรไงนะครับก็ลองนะหรือใครอยากจะสอบถามมายังทนายคลายทุกข์ก็ยินดีก็เราจะได้ช่วยค้นคว้ามานะครับถ้าเราคิดว่าเสียหาย นะครับเราก็ไม่รู้ก็ลองไปดูนะครับไปค้นคว้าข้อกฎหมายดูว่าเป็นออกคำสั่งทางปกครองแบบนี้ ได้รับความเสียหายยังไงนะครับนะก็ปรึกษาหารือกันดู ปรึกษาหน่วยงานปรึกษาศาลปกครองอะไรต่างศาลปกครองก็มีเยอะ นะครับภาคเหนือรู้สึกเชียงใหม่มั้งที่พิษณุโลก ภาคใต้ก็ที่อะไรนครมั้ง ภาคอีสานก็ที่อะไรโคราชหรือที่ไหนขอนแก่นสุรินทร์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปปรึกษาหารืออะไรกัน นะครับเพื่อจะหาความรู้นะฮะเพราะฉะนั้นเราเสียหาย นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับวันนี้ก็ให้ความรู้กันนะ ไปศาลก็ว่ากันไปคดีหมิ่นประมาททำผิดก็รับสารภาพศาลก็สั่งปรับรอการลงโทษคงไม่ถึงขนาดติดคุกติดตารางคดีหมิ่นประมาท นะครับนะก็อันไหนถ้าเราไม่ได้หมิ่นก็สู้ แนวทางการต่อสู้คดีหมิ่นประมาทก็คือเข้าข้อยกเว้นไหม นะครับถ้าเข้าข้อยกเว้นไม่ต้องรับผิดไม่ต้องรับโทษก็สู้ไปเช่น นะวิจารณ์โดยสุจริต นะครับหรือว่าป้องกันส่วนได้เสียแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวไม่ได้ครับเช่นกล่าวหาว่าพี่เดชามีเมียหลายคนกล่าวหาว่าคนนั้นคนนี้เป็นเมียน้อยอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับนะเรื่องส่วนตัวไม่ได้เรื่องพฤติกรรมส่วนตัว นะรักร่วมเพศอะไรต่างๆไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็นะปรึกษากันเข้ามานะครับนะปรึกษาเข้ามานะครับถามสอบถามเลยครับ นะมีเบอร์โทรมีอะไรที่จะให้คำแนะนำกันได้ก็ยินดีนะฮะ นะครับให้ความรู้กันทุกวันน่ะ เป็นหนี้ก็ต้องใช้ไม่มีใช้ก็ต้องเจรจาไม่ว่างก็ให้ญาติพี่น้องทนายความเข้าไปช่วยเจรจา นะลดผ่อนไม่ไหวก็คืนเข้าไปจะได้จบคืนแล้วไม่จบก็ปรึกษาทนาย นะครับนะก็ให้ความรู้กันนะครับ วันนี้เช้ามาก็จะเป็นเรื่องของพระ ที่ไปยุ่งเกี่ยวไปอะไรต่างๆสวัสดีท่านพลตำรวจตรีภูวดิตนะครับ คุยตัวเลขคนเสพยาคนติดยาจนคนจิตเวชด้วยครับมท.1จะแก้อย่างไรครับพี่ครับตะกี้พูดไปแล้ว